ท่านสาธุชน กำลังเปิดคลื่นรับฟัง เสียงจาก สถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้เป็นวันพระ ตรงกับ วันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2566 แรม 8 ค่ำ เดือน 11 เบื้องต้น เสนอ พุทธภาษิตบทว่า อสาธารณ มัญเยสัง อโจระหรโนนิธิกยิราธะทีโรปุญญานิ โยนิธิ อนุคามิโก แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า บุญนิธิคือขุมทรัพย์ ไม่สาธารณะแก่ชนเหล่าอื่น โจรลักไปไม่ได้ บุญนิธิอันใด ติดตามตนไปได้ ปราชญ์ พึงทำบุญนิธินั้น เจริญสุขเจริญพร สาธุชนคนฟังทั้งหลาย วันนี้ก็อยู่ในช่วงของ เทศกาล บุญกฐิน นะ ช่วงของการทอดกฐินในปีหนึ่งๆนี้เวลามีประมาณ1เดือน วันนี้ก็ล่วงมาแล้วประมาณ <coughs> 6-7 วัน นะที่มีการ ทอดกฐินยังวัดต่างๆ เข้าใจว่าท่านผู้ฟังแฟนรายการสถานีวิทยุ 101.75 น่าจะไปกัน หลายวัดแล้ว <laughs> ใครยังไม่ไปที่ยังมีโอกาสอีกประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆถึงว่า 2-3 อาทิตย์ก่อน เลือกเลยไปวัดไหนวันไร <laughs> ติดตามเอาเองหรือสอบถามได้ทาง ใครต้องการถามอาตมานี่สอบถามมาได้ทาง Facebook ทาง LINE มีข้อมูลอยู่ว่าตลอด1เดือนนี้วัดไหนบางตอดวันไหน นะ ส่วนของวัดบานส่วนก็เข้าใจว่าท่านผู้ฟังคงจะทราบกันแล้วนะ วันเสาร์ที่25ที่จริงวันที่24นี้เริ่มงานจะมีการ หุงข้าวเหนียวดำยาสมุนไพร ตำรับข้าวอ แล้วก็พอวันที่25นี้เป็นงานกฐิน ก็หลายคนหลายฝ่ายก็เตรียมงานเตรียมการกันแล้ว ในส่วนของวันนี้ท่านผู้ฟัง วันนี้ <coughs> ที่แก่ๆบ้านเราก็วัด ตุงเตง <laughs> อยู่ไม่ไกลจาก สถานีวิทยุกับวัดตุงเตง ไป ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ ถ้าพูดถึงเรื่องกฐินนี่มันมี ธรรมะมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของบุญ เป็นบุญที่สำคัญมากเพราะว่าการที่จะทำบุญกฐินได้นั้น1ปีมีครั้งเดียว อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตเอาไว้ ว่าการกฐินนี่มัน มีเวลา1เดือนตั้งแต่ออกพรรษาแล้ว เหตุที่บุญมากเพราะ จำเพาะการจำกัดการ ประการที่2ก็คือว่าบุญกฐินนี่จำกัดชนิดทาน เปรียบเสมือนว่าการถวายสังฆทาน เพราะว่า กำหนดกฎเกณฑ์ก็คือมีภิกษุอยู่จำพรรษา ตั้งแต่5รูปขึ้นไป แต่ว่าในข้อนี้นี่ ยุคหลังๆก็เห็นว่าปลาเริ่มมีน้อยแล้วแต่ละวัด ก็เลยไปศึกษาคนในพระไตรปิฎกบ้าง คำของพระเถราจารย์บ้าง คำของอรรถกถาจารย์บ้างที่อยู่ในพระไตรปิฎกหรือการอธิบายความธรรมะ บอกว่าจริงๆเรา รูปเดียวก็ ทอดกฐินได้ แต่ว่าอานิสงส์อาจจะไม่เหมือนกับว่า5รูป แต่ถ้ามาทอดได้ไหมทอดได้ แต่สำคัญก็คือนี่จำกัดชนิดทาน ประการที่3จำกัดคราวเหมือนที่บอกตอนต้นแล้ว1ปีทอดได้1ครั้งนั่นกว่า นะ1ปีทอดได้1ครั้ง แล้วก็งานกฐินนี่ ใต้ถูกต้องตามพุทธบัญญัติหรือวินัยจริงๆนั้น สมัยก่อนก็ไม่ได้มาแบบ ผ้าเสร็จแล้วปะนี้เหมือนจีวรที่ญาติโยม ไปซื้อหรือไปทอดมาจากไหน <laughs> นะแต่ว่าจะมาเป็นผ้าพื้นๆที่ยังไม่ตัดไม่เย็บไม่ยอมที่ นะเพราะว่าต้องการให้ปลามีความสามัคคี ที่อยู่ในวัดว่าอารามเดียวกันมีความสามัคคีมาช่วยเหลือกัน เมื่อตัดเมื่อเย็บเมื่อยอมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ยกถวายให้พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกรานกฐิน นี่อานิสงส์ตรงนี้มันจะเกิด เพราะฉะนั้นผ้าที่ได้มานี่ ก็รวมกันทำให้เสร็จภายในวันนั้น ถึงจะเป็นผ้ากฐิน ที่ถูกต้องตามรูปแบบ เหมือนกลางพุทธกาล ส่วนของ ที่ญาติโยมจะถวาย นอกจากผ้าไตรจีวรแล้วอาจจะมีกองสิ่งอื่นก็ได้ กองสิ่งอื่นก็ของประเภทที่ วัดหรือสำนัก นั้นๆจำเป็นต้องจ่าย อาจจะเปิดอะไรมันก็ได้ของที่เหมาะกับ สมณสารูปของพระสงฆ์องค์เจ้า หรือว่า เหมาะควรแก่พื้นที่ แก่ท้องถิ่นนั้นๆที่วัดอยู่ ก็ถวาย สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นะท่านกวาง อย่างเช่น ว่าช่วงนี้นี่ แถววัดบ้านสวนกดคนนู้นนี่ยุ่งมากจังท่านกวาง ถ้าถวายมุงเป็น ห้างกฐินก็น่าจะดีนะ หรือว่าท่านไปใน ที่ว่าคนอย่างตกชุกเลยเอาร่มไปถวายปลาก็ได้วัดไหนที่ว่าคนอย่างตก นะ หรือว่าถวายอะไรที่ท่านนี่เหมาะสมนะจัดเป็นบริวาร นะไม้กวาดก็ได้ เนี่ย น้ำยาล้างจานได้หมดเลยนะสิ่งที่เป็นบริวาร เพราะฉะนั้นญาติโยมสามารถเลือกได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา นะบุญเกิดขึ้น ตั้งเพเลย เนี่ยว่าไม่ทราบว่า กว่าจะถึงวันที่25ของเดือนนี้นี่ ห้องน้ำของวัดบ้านสวนที่กำลังก่อสร้างอยู่ ไม่แน่ใจว่าจะสำเร็จเดี๋ยว สำเร็จไหม แต่คงจะได้ใช้เลย ครบทั้ง10องค์12องค์หรือไม่แต่ว่า ได้ใช้แน่นอน สำรองไว้แน่นอน ญาติโยมไม่ต้องห่วง ถ้ามาทำบุญที่วัดบ้านสวนแล้วก็ ไม่ต้องกลัวปวดท้องจะพุง <laughs> เนี่ย เตรียมตัวไว้ต้อนรับญาติโยมแล้วเรื่องของสถานที่ ส่วนเรื่องของอาหารการกินหรือว่าขนมผลไม้ท่านผู้ฟัง ใครมีไรก็นำมารวมมาทำบุญกันได้ นะ ถือว่า1 ปีมีครั้งเดียวนี่เรา ให้เต็มที่ไปเลย นะ ให้เต็มที่ไม่ถึงว่าตามกำลังนะอย่าให้เกินกำลัง แต่ก็อย่าให้ถึงกับว่า ตรณีทีเหนียวแต่เชื่อว่า ญาติโยมส่วนใหญ่ที่ฟังรายการนี้เป็นคนที่ใจบุญสุนทานพี่ ไม่มีใคร ที่ว่าขี้เหนียวขี้เนียน <laughs> จะไม่ถึงก่อน เพราะเราฟังธรรมะกันมายาวนานแล้ว นะ ตั้งแต่คนตั้งสถานีวิทยุลาวนู้เรารู้เรื่องของบุญบาปสุขทุกข์ ความเสื่อมความเจริญ ทำดีได้ดีใช่ไหม ทีนี้ถ้าใครอยากได้ดีอยากได้บุญก็ ต้องรีบพ้นค่อยทำ รีบทำในตอนที่เรากำลังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเราเห็นชัดเลยว่า คนเราเกิดมาแล้วก็ต้องจากไปทุกคนแหละ ใครจะไปก่อนจะไปหลังไปช้าไปเร็วนั่นอีกเรื่องนึง นี่เป็นเรื่องของบุญกุศลทั้งปีเลย บุญทำกรรมแต่ง เคยเล่าถ้าท่านกวางจำได้ว่า เห็นไหมคนที่เรารู้จักนี่ เรานั่งเล่ว่างๆนั่งคิดดังนึกว่าคนนู้นที่เรารู้จักไปแล้วคนนี้ที่เรารู้จักไปแล้ว คนนั้นไปแล้วคนนี้ไปแล้ว อ่ะ แล้วตัวเราไปวะ เรามาคิดปานนี้ไม่ใช่เกิดความกลัวแต่คิดปานนี้ให้เกิดความไม่ประมาทในกองการบุญกุศล ที่เราจะทำได้ ทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่สำคัญที่สุดเลย เนี่ย เอาต่อไปจะกล่าวถึงเรื่องกฐินต่อ กฐินนี่เป็นเรื่องของ ถ้าแปลตามศัพท์นี่มันแปลว่ากรอบไม้สะดึง นะ ญาติโยมที่เป็นคนแต่แรกน่าจะนึกได้เวลาเย็บเสื้อเย็บผ้าหรือว่าปักจือ ที่เสื้อนักเรียน นะนี่กรอบสะดึงไม้สะดึง เดี๋ยวนี้อะไรอย่างแล้วนะ มันเป็นกรอบกลมๆใช่ไหมครึ่งผ้าตึงๆแล้วเอาเข็มเอาด้ายเย็บ แต่ทีนี้สะดึงนี่มันสามารถทำให้ใหญ่ก็ได้นะทำให้กว้างให้เต้าก็ได้เพื่อ ครึ่งจีวรแล้วก็เย็บ นะในกลางพุทธกาลก็ทำใหญ่โต นะ เนี่ย ถึงกา พอได้มาแล้วก็ญาติโยมผู้เป็น พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ก็มาช่วยกัน ช่วยพระก็ได้แต่ก่อน นะให้พระทำแล้วโยมมาช่วยก็ได้ ช่วยส่วนโน้นส่วนนี้มันมีหลายส่วนที่เราได้ช่วย เมื่อช่วยแล้วก็จะเกิดเป็นบุญอานิสงส์เราเลย เอาของพระก่อนนะ <coughs> อานิสงส์ของพระมี5ประการ เหมือนว่าจะไปธุระจะไปไหนนี่ ปกติตามธรรมเนียมเราต้องบอกเจ้าอาวาส ต้องบอกรองเจ้าอาวาสหรือว่าพระเถระผู้ใหญ่ที่อยู่ในวัดก่อน ว่าผมจะไปธุระโน่นธุระนี่กี่วันกี่ไรก็ว่าไปแต่กว้าง แต่ตามวินัยพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตว่าเมื่อ ออกพรรษาแล้ว วัดนั้นได้ทอดกฐินแล้วพระภิกษุได้อานิสงส์ของกฐินแล้ว สามารถ ไปไหนเที่ยวไปไหนได้เลยโดยไม่ต้องบอกใคร ทรงอนุญาตไว้ แต่ในความเป็นจริงนั้นบอกสักนิดก็ดีเหมือนกัน <laughs> เพราะว่า เหมือนญาติโยมที่รู้จักเข้ามาธุระ หรือว่าญาติเพื่อน คนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเข้ามาพบ นี่ถ้าไปไม่บอกใครนี่บางที เขา ไม่รู้ว่าไปไหน ข้องใจกันลาว นะ แต่ถ้าเกิดว่าไปไม่บอกก็ไม่ผิดวินัยไร ส่วนเมื่อก่อนถ้าไปแล้วไม่บอกกันผิดวินัย เพราะถือว่าไม่เคารพธรรมวินัยไม่ ให้ความสำคัญกับ เพื่อนสหธรรมิกหรือผู้ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ทีนี้ส่วนพอออกพรรษาแล้วพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตทำให้เกิดความง่ายและความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วพระพุทธเจ้าเพิ่มความสบายไปอีกอย่างนั้นก็คือ เมื่อก่อนพระภิกษุไปกลางอ้างแรมที่ไหนนี่ต้องผ้าให้ครบไตรนะให้ครบสำรับนะ ไม่ใช่ว่าได้ <coughs> เจ้าบงใบปืน ปาสับอาใบปืนปาดบ้าไปแบบนั้นไม่ได้ <laughs> ไปแบบนั้นไม่ได้ล่อนจรไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับอานิสงส์ของกฐินที่ต้องพาไปครบสำรับ ทีนี้พอส่วน วัดที่ได้รับอานิสงส์ของกฐินแล้วตอดกฐินแล้ว พระพุทธเจ้าก็อนุญาตแล้ว ให้พระมีความสะดวกก็คือ ไม่ต้องเอาไปครบทั้งซ้ำพื้นก็ได้ นะ อาจจะไปเจ้าบงหรือก็จีวรซองก็ได้ หรือว่าอาจจะไป จีวร สังกติ ถ้าไม่นุ่งบงมันเปลือยโจ้ไหม <laughs> มันต้องนุ่งนะเนี่ยเจ้าบงนะแต่อังสะนี่ความจริงอังสะนี่ไม่ใช่ ผ้าที่มีมาแต่ครั้งพุทธกาลนะท่านผู้ฟัง อังสะก็คือเสื้อพระ <laughs> ญาติโยมจะสังเกตว่าใจ อังสะของพระบางที่แต่ละรูปไม่เหมือนกัน บางรูปบางองค์บางฐานก็เห็นไหม มีเปล่าข้างๆเปล่าเดียวนี่ เจียงเชียง <laughs> อันตรมักเราเช่นเวลาบวชลูกหลานที่เป็นปลาไม้ใช่ไหม เอาอังสะเจียงเชียงมา แต่ทีนี้ รับเจ้าวาดหรือรับพอล่วงตาล่วงที่ท่านบวชมานาน เช่นในว่าอังสะของท่านนี่มีเปามีซิปไล่อัน ใส่อะไรบางใส่กล้องเลยใส่กล้อง ต่างๆกุญแจมั่ง อุปกรณ์บางท่านก็ทำเป็นช่างในวัด ทำงานวัด ใส่ตาปูใส่ <laughs> อะไร กล้องต่างๆนะกล้องเล็กๆน้อยๆนี่มันไม่ได้มีมาแต่ครั้งพุทธกาล ส่วน ซี่นี่ก็ให้เข้ากับจีวร แต่ว่าพอฤดูหนาวนี่ท่านกว้าง จะมีอังสะประเภทหนึ่งที่เรียกว่าอังสะไหมพรม อาตมานี่ตอนไปประเทศอินเดียก็มี โยมที่อยู่จังหวัดนครปฐมถวายมาเหมือนกันนี่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ ไม่ว่ามันจะ เริ่มแมกเริ่มคาดบ้างแล้ว อังสะไหมพรมเวลาอากาศหนาวๆเอามาสวมใส่ได้นะ เป็นอันเรียก นี่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเดินทาง ไปไตรจีวรไม่ครบสำหรับก็ได้ ประการที่3เวลาฉันข้าว โดยธรรมเนียมโดยวินัยแล้วพระฉันข้าวนี่ ให้นั่งฉัน เป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบ ยกเว้นว่าไปกิจนิมนต์ ที่บ้านหรือที่งาน พอได้อานิสงส์กฐินแล้วพระพุทธเจ้าว่าสามารถล้อมวงกันฉันได้การเข้าใจวินัยในข้อนี้ น่าจะเป็นเพราะว่า ถ้าเกิดว่าปลาล้อมวงกันฉันก็เหมือนกับว่าญาติโยมล้อมวงกันสังสรรค์ ดื่มกิน หรือว่า ซัมมาริเตโมใช่ไหม คุยกันนุกนาน ทีนี้พระพุทธเจ้าเห็นว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม พอได้อานิสงส์กฐินแล้วพระเจ้าก็เลยย้อนในข้อนี้ให้เราให้เกิดความสะดวกยิ่งขึ้น คือไม่แข็งมากแรงนะ ปลาสามารถ ล้อมวง ฉันเป็นกานาได้ แต่ก็ยังต้องสำรวมเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ว่าฉันไปเล่นไปคุยไปยอกไปไม่ใช่ นะ นี่ฉันคณะโพดได้ แล้วถ้าเกิดว่ามีจีวรเพิ่มมาเลย ญาติโยมนำมาจีวรมาถวายเพิ่ม พระคุณเจ้าที่ได้อานิสงส์กฐินท่านสามารถเก็บไว้ได้เท่าใดก็ได้ แต่เมื่อก่อนนั้นไม่ได้ถูกไหม เมื่อก่อนนี้พระพุทธเจ้าให้อยู่โดย ผ้าจีวรเพียง3พื้น แล้วก็ถ้ามีผ้าอันเล็กหรือเกินจากนั้นก็ต้องมีเป็นก้องเจ้าของ ภาษาวินัยก็เรียกว่าต้องทำวิกัปเอาไว้ให้เป็นก้องซ่องเจ้าของ แล้วก็เก็บเอาไว้ได้ไม่เกิน10 วัน นั้นวินัย ถ้าเก็บไว้นั้นก็ถ้าเก็บไปมาคนนั้นสะสมไว้นั้นก็เป็นอาบัติก็เรียกว่า ยกเว้นว่าเก็บไว้เป็นส่วนกลาง นะ ทีนี้พอออกพรรษาแล้วสามารถเก็บจีวรไว้เท่าใดก็ได้ตามปรารถนา อันนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้ส่งเสริมให้พระมีความโลภนะ แต่เป็นการย้อนเรา ย้อนเพื่อให้พระก็มีกำลังใจรู้สึกว่าอ๋อเนี่ย จริงๆแล้วในรอบปีนี้ ที่รู้สึกว่าทำวินัยมันเคร่งครัด การบวชนี่เป็นเรื่องยาก ทำไอ้นู่นก็ผิดทำไอ้นี่ก็ผิด บัตรตั้งเพเลย ซึกว่ามีพระคิดแบบนั้น ซึกว่าอยู่ยากเป็นพระทำตัวยาก ทีนี้พระพุทธเจ้าก็เรียกพระรูปนั้นมาพบ ว่าจริงว่าเธออยากสึกเพราะว่า วินัยมันเข้มแรงมันปฏิบัติยาก พระพุทธเจ้าว่าพระเจ้าข้า ทำนู่นก็อาบัติทำนี่ก็อาบัติ พระพุทธองค์เลยบอกว่าเอ้า ถ้าอย่างนั้นเธอไม่ต้อง ทำอะไรให้มันยุ่งยากแล้ว พระรูปนั้นก็เลยถามว่าได้กันเนอะ พระพุทธเจ้าบอกได้แต่ต้องมีข้อแม้นะ ข้อแม้อะไรพระเจ้าข้า แต่เธอต้องรักษาสติให้ดี แต่เธอรักษาสติตัวเดียวพอแล้ววินัยอย่างอื่นที่เหลือเธอไม่ต้องถือแล้ว นี่เป็นกุศโลบายของพระพุทธเจ้า พระรูปนั้นก็เลย ตกลง แล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลา <laughs> พอมีสติตลอดเวลามันไม่ทำผิดพลาดเลย เนี่ยที่เขาบอกว่าให้มีสติไว้ เมื่อญาติโยมมีสติใช่ไหมจะทำงานทำการหรือการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรามีสติมันก็ไม่มีความผิดพลาด เพราะสติเป็นตัวกำกับให้เกิดความถูกต้อง พระรูปนี้พอเจริญสติแล้วก็เลยมีความสบายใจ นะเคยบวชอยู่ต่อได้ แล้วราวกันว่าที่สุดนี่ท่าน สำเร็จหรือเป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ อันนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องของวินัยนี่ พระพุทธเจ้าเห็นว่าอยากให้พระ มีกำลังใจในการบวชบางอย่างที่ โอนอ่อนผ่อนปรนได้พระองค์กับพ่อนาย เนี่ย แต่ในการเดียวกันพระเองท่านก็ต้องรู้ว่าการบวชเข้ามานี้ไม่ได้บวชมาเพื่อ สะสมของกิเลสใช่ไหม ที่บอกอนุญาตให้เก็บจีวรได้เท่าใดก็ได้ไม่ใช่ว่า จมเอาไว้ เอาไปใกล้เอาไป <coughs> ตอนตามร้านค้าได้ไม่ใหญ่ <laughs> แต่ว่าเก็บไว้ได้มันสมมติว่าธรรมเนียมของ ชาวพุทธเราใช่ไหม เวลาสมมติว่ามีงานศพไรนี่ก็เรียกว่าไปตอนผ้า มาทำบุญถ้ากรณีนั้นก็ได้เหมือนกันนะ ให้ได้ช่วยงานเก็บไว้ช่วยงานได้ นะแต่ถ้าเกิดว่า หมดอานิสงส์ของกฐินแล้วจะเก็บไปส่วนตัวไม่ได้ต้องเก็บเป็นกองกลางกองส่งต่อไป นี่ข้อที่4ประการต่อมาข้อที่5ถ้าเกิดว่ามีลาภเกิดขึ้นแล้ว ภิกษุผู้จำพรรษาก็ได้อานิสงส์จากลาภนั่นแหละ นี่ นั่นส่วนของพระ5อย่าง ในส่วนของโยมนะของญาติโยมก็มีอานิสงส์เช่นกันท่านกวาง โยมจะได้อานิสงส์5ประการต่อไปนี้คือคนที่ทำบุญในช่วงเทศกาลงานกฐิน จะทำให้มีอายุยืนยาว ก็เหมือนว่าโยมช่วยต่ออายุของพระศาสนา ให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านอยู่ได้ อานิสงส์ตัวนี้ก็ส่งผลมาโยมก็มีอายุยืนเหมือนกัน อายุในโลกนี้ต่อไปได้อีก สักพักนึงเลย <laughs> ยืนต่อไป ไม่ทราบจะยืนไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีแต่ว่าอานิสงส์เกิดแล้วทำให้อายุยืนขึ้น นะ แต่ถ้าคนที่ไป99แล้วไป100กว่าๆแล้วนี่ ก็ไปตามเหตุปัจจัยหละเลย แต่ถ้าเกิดยังเป็นคนนุ่มคนสาวยังเป็นคนวัยกลางคน ไม่ประมาทในกองการบุญกุศลทำแต่ตอนนี้ ก็มีสิทธิ์ที่อายุไปถึง80 90 100ปีได้อายุยืนยาว ประการที่สอง ทำให้โภคทรัพย์บริบูรณ์สมบูรณ์ อันนี้ตรัสไว้หลายครั้งแล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้หลายแห่งแล้ว พระก็นำมาเสนอหลายรอบแล้วที่บอกว่า ถ้าอยากร่ำรวยต้องให้ทาน ถ้าอยากมีสุขภาพดีมีรูปงามต้องสมาทานรักษาศีล ถ้าอยากเป็นผู้ที่มี ยศถาบรรดาศักดิ์ ต้องเป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าอยากเป็นคนที่มี ผิวพรรณวรรณะดีต้องไม่โกรธเจริญเมตตามากๆ ถ้าอยากมีสติปัญญา เป็นคนเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง ต้องขยันฟังธรรมะ เนี่ย ต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้แล้ว อานิสงส์จะเกิด ประการที่สามคนที่ทำบุญ เทศกาลงานกฐิน จะมีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตราย ไม่ว่าอุบัติเหตุหรือว่า ยาพิษสัตว์ร้าย แต่บางท่านอาจจะนึก แย้งๆในใจว่าเอ้า แล้วเห็นก้าวที่บอกว่า ทั่วขนาดนั้นทั่วขนาดนี้ประสบอุบัติเหตุรถลงคูลงข้างทาง เกิดบาดเจ็บหรือบางครั้งถึงเสียชีวิตก็มีเอ้า แล้วน้อยอะไรส่งบุญไม่คุ้มครองหรือ ต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องบุญกับเรื่องบาปเรื่องกรรมนี่ มันมีความละเอียดซับซ้อนอยู่ท่านผู้ฟัง เราไม่รู้หรอกว่าขณะนั้นคนนั้น ที่เขาไปเดินทางจะไปทำบุญแต่ก็ยังไปไม่ถึงวัดที่ ประสบอุบัติเหตุ นั่นก็คือว่า ยังไม่ได้ทำที่แต่ของบุญก็เลยไม่คุ้มครองหรือคือว่าบุญที่ทำมาก่อนหน้านี้ บุพเพกตปุญญาตามันหมดลงบ่ดี เปรียบเสมือนว่า หายคือรถญาติโยมไม่ได้เล่เข้มมัน หรือว่าเกมันเข้มไม่เข้มมันมันเสีย กลับไปเกไปรถดับเอาหมดมัน นั่นบุญหมด ทีนี้บางคนที่บอกว่าเอ้าเราเวอร์เนี่ยเวอร์ทำเสร็จแล้วนี่ สักปีที่อยู่กรวดน้ำแล้วนี่บอกจากวัดนี่เกิดอุบัติเหตุไรล่ะ บุญไม่คุ้มครองหรือ มันมีเหตุปัจจัยหลายบางที่เย็น บุญที่เราทำในวันนี้กับบาปที่ทำไว้กล่าวคนชาติภพไหนไม่รู้เลย บาปมันนักว่า มันบาปก็เลยมาให้พ้น บุญที่ทำแรกเดียวมาช่วยไม่ทันที่ คือกำลังของบุญมันไม่เพียงพอ นี่ก่อน อาญาเล็กเกินเล่งไกลเลยแต่กวางเอาปนีว่า แม้แต่พระอรหันต์ ท่านผู้ฟังน่าจะคงเคยได้ยิน ชื่อของพระมหาโมคคัลลานะนะ เคยได้ยินไหมท่านผู้ฟัง พระมหาโมคคัลลานะนี่ท่านมีฤทธิ์มากนะ เป็นถึงอัครสาวกเบื้องซ้าย เบื้องขวาคือพระสารีบุตรเบื้องซ้ายคือพระมหาโมคคัลลานะ สองท่านนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยในยุคของพระพุทธเจ้าเรา เรียกว่าเป็นคนใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามีบารมีมาก แต่โยมสามารถ การมรณภาพหรือการเสียชีวิตของพระมหาโมคคัลลานะนั้น เสียชีวิตเพราะว่าถูก โจรทุบตาย โจรทุบกระดูกแหลกเหลวเลย นะ เขาถามว่าเรา ไม่เป็นถึงพระอรหันต์ แล้วใส่ไป ประสบเหตุเหตุร้ายปานนั้น มันเป็นไปได้กันนะ นั่นเป็นเพราะแรงกรรม เพราะอดีตชาตินี่ท่านเคยทุบตีทำร้ายผู้มีพระคุณคือพ่อแม่ เนี่ยเป็นกรรมหนักที่ข้ามภพข้ามชาติมาให้พ้น เพราะพระโมคคัลลานะไม่ว่า จะหมดสิ้นกิเลสเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ว่าเศษบาปเศษกรรมที่ตามมาทัน ทำให้ท่านต้อง ได้รับผล คือเสียชีวิตอย่างไม่ควรจะเป็น นี่แต่ก่อนเพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน วันนี้เราท่านทั้งหลายผู้ที่มีสติสัมปชัญญะดี จึงไม่ควรประมาทโดยประการต่างปวงเลยในการ รีบขวนขวายสร้างบุญกุศล เพราะเราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าอดีตชาตินี้เราไปทำบาปทำกรรมเรื่อมั่ง หรือว่าชาตินี้ การที่เราทำมาแล้วเห็นไหม บางคนอยู่ดีมีสุขมีความสุข มีกินมีใช้หน้าตาผิวพรรณวรรณะผ่องใส สติปัญญาความคิดฉลาดปราดเปรื่องเรื่องรุ่งเรื่องดี มีมิตรมีสหายที่ดี เราก็ลองคิดไปว่าอ๋อนี่มันเป็นเพราะอะไรนี่ ก็เป็นเพราะบุญที่เราเคยทำมา ไม่ว่าอดีตชาติหรือชาตินี้ลองนึกแลดีๆนะแล้วจะพบคำตอบ ด้วยตัวท่านเอง เอาละ ต่อไปก็ได้ล่ะ เร่งไปที่ไหนเดี๋ยว อ้าวเรื่องของความปลอดภัย ต่อไปทรัพย์สมบัติที่ท่านมีนี่ก็ ไม่ถูกโจรกรรม ไม่ถูกอัคคีภัย เพราะว่ามี บารมีธรรมคุ้มครอง แล้วก็ในอนาคตนี้ท่านจะมีโอกาสได้ พบพระพุทธศาสนาอีก ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะ ที่พูดว่าเกิดเป็นชาวพุทธได้พบพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งยวด เคยยกตัวอย่างแล้วชัดเจนที่สุดในกลางตอนนี้ ต่างประเทศที่เขายิงกันอยู่ อิสราเอลปาเลสไตน์ ฉนวนกาซาเขตเวสต์แบงก์ แค่เบิ้ลซบแล้วตอนนี้ คนที่เสียชีวิต นั่นนี่ ใช่มนุษย์เหลือเกิดไม่ได้ที่ถ้าเหลือเกิดได้นี่ไม่มีใครอยากไปเกิดที่ดินแดนที่เขายิงเขาวางระเบิดเขาฆ่ากัน ใช่ไหมแต่ นี่ถ้าคนเหลือเกิดได้นี่อย่ามาอยากมาเกิดดินแดนสุวรรณภูมิประเทศไทยเราทั้งเพศนั่นกวางเลย ในน้ำมีดินแล้วก็ข้อพูดขอโทษที่ ก็เรียกว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทรัพย์ในดินสินในน้ำ มีป่าเขาลำเนาไพรที่เขียวขจีสดชื่น ดอกไม้บานรื่นรมน่าชื่นใจ ประเทศไทยของเราน่าอยู่ ยิงพัทลุงเราก็มีคำสโลแกนว่าพัทลุง เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก เห็นไหมนี่เพราะบุญ <laughs> นี่บุญมันนายพ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงควร รีบขวนขวายทำบุญ แต่งานกฐิน1 ปีมีครั้งเดียวย้ำแล้วย้ำหลานว่า1 ปีมีครั้งเดียว ส่วนกฐินมันมีหลายประเภท ไม่ทราบเวลาพอไหมเลยเล่นอากาศแป๊บหนึ่งนะ เวลา แก่จะหมดแล้วแต่ว่าจะ กล่าวโดยสรุปนะ จริงๆแล้วกฐินมันมีหลักๆนี่สองประเภทคือประเภทหลวงกับกฐินราช กฐินหลวงก็คือ มีพระมหากษัตริย์เป็นพุทธมามกะเป็น ศาสนูปถัมภก ที่ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามายาวนานแล้ว พระองค์ให้ความสำคัญในเรื่องของผ้ากฐินเหมือนกัน เรื่องการทอดกฐิน แล้วก็ไปยัง วัดหรือพระอารามหลวง ทั้งในกรุงเทพในเมืองหลวงและต่างจังหวัด เรียกว่า พระกฐินหลวง ต่อมานี่ ศรัทธาของพระองค์มีมากขึ้น ก็เลยได้จำแนก ว่าถ้าพระองค์เสด็จไปพระองค์เดียวนี่ไม่ทันการ แล้ว ก็เรียกว่าพระราชกรณียกิจนี่มีมากมาย จะให้ไปต่อที่ วัดสำคัญ คงไม่ทัน ก็เลยได้ มอบหมาย มีผู้แทนพระองค์มั้ง เรียกว่า กฐินพระราชทาน ซึ่ง พระกฐินตนคือพระเจ้าแผ่นดินนี้ ทรงถวายผ้าพระกฐินที่วัดราช นะ แต่ว่า ไม่บางที่ก็ ไม่ได้เสด็จแต่บางครั้งถ้าเสด็จไปส่วนพระองค์เดี๋ยวพระกฐินตน นะกฐินตน ส่วน พระกฐินพระราชทานคือนี่วัดบ้านสวนเคยได้นะ พระกฐินพระราชทานคือ พระกฐินทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐินให้กับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชนหรือว่าประชาชนบุคคลสำคัญ ที่ก็รับ พระราชทานพระกฐินผ้าพระกฐินมีคำว่าพระด้วย ผ้าพระกฐินเพื่ออัญเชิญไปถวายพระสงฆ์ พระอารามหลวงต่างๆในกรุงเทพมหานครและ ต่างจังหวัด ส่วนกฐินราษฎร์ก็คือกฐินที่ประชาชนมีจิตศรัทธา จัดไปตอด ก็คือมหากฐินจุลกฐินกฐินตกค้าง นะ มหากฐินนี้ ก็คือ ญาติโยมนี่รวม กันทำ แล้วก็มีบริวารจำนวนมากมาย นะ อานิสงส์มันถือว่ายิ่งใหญ่มาก ส่วนจุลกฐินนี่คือรองลงมา หมายถึงว่าเวลามันกระชั้นกันมาแล้ว <laughs> เคยมีข่าวใช่ไหมที่ว่า บางวัดนี้ไม่มีเจ้าภาพพอถึงเวลาแล้วก็ แค่มาเจ้าภาพกันนี่เรียกว่าจุลกฐิน เวลาไม่พอ เวลาของรายการก็หมดเลยกัน <laughs> ก็อนุโมทนากับการติดตามรับฟังก็ให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ อานิสงส์แห่งการทำความดี บุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้ท่าน มีอายุวรรณะสุขะพละ คิดหวังสิ่งไหนที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็สิ่งเหล่านั้นจงประสำเร็จทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่ครั้งวันพระหน้า เจริญพร ท่านสาธุชน